และเชื่อมโยงกันเลยกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลความปลอดภัยก็คือกล้องวงจรปิดของทางกรุงเทพมหานครที่เคยเจอปัญหาว่าใช้การไม่ได้ หรือเป็นเพียงกล้องหลอกหรือว่ากล้องดัมมี่เท่านั้นยันว่าได้ปรับแก้ให้กล้องทุกตัว สามารถใช้งานได้แล้วเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทั้งคนกรุงและนักท่องเที่ยว ติดตามจากรายงานของคุณสิริพรนิยมทรัพย์สิริค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหลายเหตุการณ์เป็นหลักฐานที่ตำรวจใช้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุในคดีต่างๆได้ โดยปัจจุบันกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานครมีอยู่กว่า 45,000 ตัว ซึ่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มั่นใจว่าสามารถใช้งานได้ทุกตัว เพราะได้ปรับปรุงทั้งหมดแล้ว ส่วนของเอกชนมีอีกกว่า 200,000 ตัว ไม่รวมของตำรวจและทหารอีกจำนวนหนึ่ง การติดตั้งกล้องวงจรปิดกระจายตามจุดต่างๆ รวมถึงการประสานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการเชื่อมต่อสัญญาณให้เห็นภาพกันสดๆ แบบเรียลไทม์เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นมหานครแห่งอาเซียน โดยเน้นการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยและนักท่องเที่ยว
การทำลักษณะนี้จะทำให้การเฝ้าระวังภัยของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเอง แล้วก็แม้กระทั่งของคนกรุงเทพมหานครเองเนี่ย มีความละเอียดอ่อนมากขึ้น แล้วก็เห็นได้ชัดเจนขึ้น คือไม่ใช่มีกล้องแล้วก็เอาไว้สำหรับรอให้เกิดเหตุแล้วค่อยมาดึงภาพถอยหลัง แต่ขณะเดียวกันวันนี้ในกล้องดังกล่าวนั้นสามารถเห็นภาพ สดขณะนั้นที่เกิดขึ้นในถนนต่างๆได้เลย ทั้ง 88 สน.ครับ
ส่วนการดูแลความปลอดภัยตามจุดเสี่ยง เช่นซอยเปลี่ยวและสถานที่ที่ไม่มีไฟส่องสว่าง ขณะนี้ได้ปรับปรุงสภาพพื้นที่ทั้งหมดแล้ว มั่นใจว่าจะช่วยป้องกันเหตุร้ายได้
ใช้ระยะเวลา 60 วันในการเคลียร์ 283 จุดเสี่ยง ซึ่งวันนี้ได้รับรายงานแล้วว่าทั้ง 283 จุดเสี่ยงนั้น ได้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงทั้งหมด ทั้งเรื่องของกล้อง CCTV และไฟแสงสว่างขณะนี้กรุงเทพมหานครเองร่วมกับบชน.กำลังทำเพิ่มรวมทั้งกองการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับต้องทั้ง 3 หน่วยงานกำลังหาจุด ที่เป็นจุดเสี่ยงเพิ่มเติม หลังจากที่เราดำเนินการไปแล้ว 283 จุด ซึ่งจะทำให้ความปลอดภัยในกรุงเทพมหานครสูงขึ้นแน่นอนครับ
ในอนาคตกรุงเทพมหานครเตรียมใช้แอปพลิเคชันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในการเดินทาง และสามารถแจ้งเหตุร้ายที่เกิดขึ้นได้แบบเรียลไทม์คาดว่าจะเริ่มใช้ได้ในช่วงกลางปีหน้า สิริพรนิยมทรัพย์สิริ รายงาน